ศึกตัดสินครั้งสุดท้าย กับเหล่าไรเดอร์ตัวร้ายและคาเมนไรเดอร์เซน วิเคราะห์เอาไซเดอร์ตอนจบ ในที่สุดครับก็ปล่อยตัวอย่างคาเมนไรเดอร์เอาไซเดอร์ตอนที่ 7 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ต้องบอกกันเลยว่างานนี้ครับเขาขนคาเมนไรเดอร์จากตอนที่ผ่านมาเนี่ยมากันเพียบเลยครับ ซึ่งเหล่าตัวร้ายพวกนี้ครับก็ต้องมาตัดสินกับคาเมนไรเดอร์เซนและคาเมนไรเดอร์อีโวที่ในตอนที่แล้วครับคาเมนไรเดอร์เซนนั้นที่แปลงร่างโดยหัวหน้าฟาวเดชั่นเอกครับเขาเนี่ยได้ใช้การ์ด dimension ทำให้มิติเนี่ยเกิดการแตกแยกและปั่นป่วนทำเอาไรเดอร์ที่เหลือเนี่ยต้องหาทางยับยั้งและแก้ปัญหาครับไม่รู้ว่าใน EP ที่ 7 นี้มันจะดูเดือดเลือดพล่านขนาดไหน เดี๋ยวเราเนี่ยมาคาดเดากันคร่าวๆกันดีกว่าครับ ส่วนใครครับที่ยังไม่รู้ว่าซีรีส์คาเมนไรเดอร์เอาไซเดอร์นั้นเป็นอย่างไร มีจุดเริ่มต้นเรื่องราวเนี่ยมาจากไหนครับ เราเนี่ยก็ได้เคยทำคลิปสรุปเอาไซเดอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่องนะ ก็ลองย้อนกลับไปรับชมได้เลยครับ มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ กับวิเคราะห์ตัวอย่าง EP ที่ 7 กันครับ เหมือนว่าในตัวอย่างที่ปล่อยออกมานี่ครับจะเป็นการบอกเป็นนัยๆครับว่าจะมีตัวละครไหนบ้าง ที่โผล่มาในคาเมนไรเดอร์เอาไซเดอร์ในตอนที่ 7 นี้ครับมาเริ่มต้นด้วยฉากแรกครับแน่นอนครับเราเนี่ยก็จะได้เห็น2คาเมนไรเดอร์ครับที่น่าจะเป็นบอสของเรื่องครับอย่างคาเมนไรเดอร์เซนและคาเมนไรเดอร์อีโวครับที่โชว์เนี่ยเหมือนกับเขาเนี่ยจะอยู่ในการแข่งขันเกมดีไซน์กลางปีหรือเปล่าครับและแปลงร่างเนี่ยดูฮะมีระเบิดมาระเบิดอยู่ข้างหลังด้วยแหมยิ่งใหญ่อลังการกันสุดๆไปเลยฮะจากนั้นครับก็เป็นตัวละครที่เหลือนะที่จะมาโผล่ต่อกรกับคาเมนไรเดอร์เซนและอีโวครับมาเริ่มต้นกับจีนครับที่เขาเนี่ยจะมีบทบาทเยอะแน่นอนใน EP 7 นี้ฮะที่ช่วงท้ายในตอนที่แล้วเนี่ยเขามาตามตาจอร์จของเราครับมาเข้าร่วมศึกในการต่อสู้ในครั้งนี้ครับและในตัวอย่างนี้ครับเราก็จะเห็นจีนนะก็มาอยู่กับซึมุริเช่นกันฮะต่อมาครับก็จะเป็นซีนของเบโรบะครับแหมอันนี้เนี่ยคือเพิ่งมาใน EP ที่ 7 นี้เลยนะแล้วใน EP ที่ 7 นี้ฮะเราก็จะได้เห็นการแปลงร่างของตาจอสสักทีหนึ่งครับที่หลังจากจบ EP ที่ 4 ในคาเมนไรเดอร์เอาไซเดอร์เนี่ยพี่แกเนี่ยก็เดินมาบนดาดฟ้านะแล้วก็บอกว่าถึงเวลาของฉันแล้วก็ถือเข็มขัดโชว์เหมือนจะแปลงร่างแต่ว่ายังก่อนว่ะ EP ที่ 5 แม่งไม่โผล่มาเลยว่ะทำให้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะไอตาจอเนี่ยมันจะโผล่มาในตอนไหน จนคนเนี่ยต้องไปล้อเลียนกันครับและใน EP สุดท้ายนี่ครับตาจอของเราเนี่ยต้องเอาซะหน่อยแล้วมาแปลงร่างโชว์ครับเป็นคาเมนไรเดอร์จูกะและในซีนนี้นะก็จะมาประกบคู่กับอามัสึไกครับที่ไกเนี่ยก็จะมาแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เทาเซอร์อาร์ครับดูจากเข็มขัดนี่เห็นไหมที่ร่างนี้ครับก็เคยโผล่มานะในภาคของคาเมนไรเดอร์เกนมุสมาร์ทเบนแอนด์เดอะทาวซันไครซิสนั่นเองครับที่ในภาคนั้นเนี่ยอามัสึไกนะแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เทาเซอร์อาร์แล้วก็มาโดนเกนมุในร่างมุเกนตบครับ แต่ว่าในภาคนี้เนี่ยก็ต้องมาร่วมมือกันละครับในการกำจัดเซนและอีโว และเมื่อพูดถึงเกนมูครับเขาเนี่ยก็ต้องมาครับถึงแม้ว่าจะเป็นร่างคนเกิดใหม่นะแต่ว่าไรเดอร์นั้นก็ยังจะมาเป็นคาเมนไรเดอร์เกนมุไฮเปอร์ฟูมิสึอีกเช่นเคยครับต่อมาครับก็เห็นนักแสดงที่เราเนี่ยคิดถึงอย่างอาซากุระไทเคชิก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้เขาก็จะแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์โอจาอีกเช่นเคยครับที่พี่แกเนี่ยมาในตั้งแต่ EP 1 แล้วนะฮะแล้วก็มาโชว์ร่างคาเมนไรเดอร์โอจาเซอร์ไวที่มาแทงโอดินยับยับจนตายห่ากันเลยฮะและมาใน EP ที่ 7 นี้ครับพี่แกนั้นก็ต้องมาใช้ร่างโอจาเซอร์ไวอีกครั้งหนึ่งครับรวมถึงครับคุณเทจิบาน่าก็ต้องกลับกายครับมาเป็นศัตรูกับเซนเป็นครั้งแรกเลยนะซึ่งแน่นอนว่าการที่คาเมนไรเดอร์เซนนั้นเขาได้งัดการ์ดคิงมาโชว์ในตั้งแต่ EP ที่ 4 ทำให้คุณทาจิบาน่าเนี่ยแกก็เลยได้อานิสงส์นี้ไปเลยครับก็เลยได้การ์ดคิงเนี่ยมาแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์กาเลนคิงฟอร์มแล้วมากระทืบอาร์คยับยับใน EP ที่ 4 ในตอนนั้นนะแต่ว่าใน EP ที่ 7 นี้ครับเขาเนี่ยก็ต้องกลับมาร่วมมือกับอาร์คว่ะเพื่อจะมาตัดสินเซนและก็อีโวนั่นเองครับและแน่นอนครับคาดว่าก็ต้องใช้คาเมนไรเดอร์กาเลนคิงฟอร์มในการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วยอีกตัวหนึ่งในเฟรมเดียวกันครับก็คือเดซานนั่นเองครับที่เกิดใหม่นะจากตลับการ์ดของโอดินครับที่ใน EP นี้ครับเขาก็ต้องกลับมาอีกครั้งครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นไรเดอร์แล้วไงก็ต้องกลับมาต่อสู้กันสักหน่อยละครับและเราครับก็จะได้เห็นราชันอันเฟนอกกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่ะหลังจากที่ EP 0นะที่พี่แกเนี่ยมานะแล้วก็เดินหนีไปเลยว่ะแต่คราวนี้ครับแกเนี่ยน่าจะมาร่วมมือกำจัดเซนด้วยอีกแรงหนึ่งครับที่เราเห็นเนี่ยในซีนนี้ก็น่าจะมาคุยกับเบโรบะนะดูจากลักษณะที่เห็นในเรื่องนะแน่นอนครับว่าคาเมนไรเดอร์ซีโร่ทีก็ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เขาเนี่ยปรากฏตัวใน EP ที่ 5 และ EP ที่ 6 ครับซึ่งคาเมนไรเดอร์ซีโร่ทรีนะก็ถือได้ว่าฝากรอยแผลให้กับคาเมนไรเดอร์เซนไว้เยอะพอสมควรเลยครับถึงแม้ว่าคาเมนไรเดอร์เซนในตอนนั้นนะคนคุมร่างเนี่ยก็คือซากุระอิยูโตะก็ตามครับแต่เราเนี่ยก็เห็นว่าพลังของคาเมนไรเดอร์ซีโร่ทรีเนี่ยที่ต่อสู้กับเซนมันก็สูสีในทุกๆ ครั้งเลยแหละครับและเรามาดูกันในรอบนี้ครับว่าคาเมนไรเดอร์ซีโร่ทรีนั้นจะโหดอยู่ไหมรวมไปถึงครับโฮโรบิเจ้าเก่าเจ้าเดิมเขาก็ต้องโผล่มาอีกด้วยแล้วนี่ครับก็น่าจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของ EP ที่ 7 นี้เลยนะกับร่างใหม่ของคาเมนไรเดอร์จีนครับที่คราวนี้นะเข็มขัดแปลงร่างนี่ก็ไม่เหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าเราย้อนดูคาเมนไรเดอร์จีนนะถ้าในซีรีส์กรีดนะเขาเนี่ยก็จะใช้เลเซอร์เรดไรเซอร์กับ Red Riser Card เนี่ยในการแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์จีนใช่ป่ะแต่คราวนี้ครับเขามาพร้อมกับร่างใหม่ไงที่เข็มขัดแปลงร่างเนี่ยก็ดูเหมือนกับจะย้อมของคาเมนไรเดอร์แกหรือว่าเกเซอร์อะไรต่างๆนี่แหละแล้วใส่สีเป็นของจีนเข้าไปฮะซึ่งคาเมนไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยเห็นจะใช้ชื่อว่าคาเมนไรเดอร์จีนเกเซอร์นะไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อนี้จริงหรือเปล่า และมีซีนเนี่ยเข้ามาปะทะกับ Evo X อีกด้วยแหมศึกนี้น่าจะมันพอสมควรเลยล่ะครับซึ่งในตัวอย่างครับก็ปิดท้ายเป็นการรวมพลไรเดอร์นะทั้งหมดที่จะมาต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เซนและก็อีโวครับที่มีคนแซวกันว่าแหม่ไอที่ตัวในซีนนี้เนี่ยมันเป็นไรเดอร์กันหมดเลยและไอราชันอันเฟนอกเนี่ยมึงเนี่ยเป็นใครมึงเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอมาเนียนกับเขาด้วยเนี่ยและก็ตอกย้ำครับว่านี่น่าจะเป็น EP สุดท้ายครับมีคำว่า bye bye เอาไซเดอร์ด้วยล่ะครับ
バイバイ、アウトサイダーズ。
อ่ะเราเจาะลึกตัวอย่าง Kamen Rider Outsider EP ที่ 7 กันจบไปแล้วครับและเราก็ได้เห็นไรเดอร์ที่โผล่มาใหม่ในซีรีส์ Kamen Rider Outsider ไปแล้วอย่างคาเมนไรเดอร์จีนเกรเซอร์ครับที่เป็นไรเดอร์ร่างใหม่ประจำ EP ที่ 7 นี้ครับเรามาพูดถึง top 3ไรเดอร์ล่ะหรือว่าร่างไรเดอร์นะที่โผล่มาในคาเมนไรเดอร์เอาไซเดอร์เนี่ยว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษ 3 ตัวนะในความคิดเห็นผมแล้วกันนะมาเริ่มแรกกันเลยดีกว่าครับก็คือคาเมนไรเดอร์โอจาเซอร์ไวว่ะที่โผล่มาใน EP ที่ 1 ก็แน่นอนครับร่างนี้ครับมันเป็นเหมือนกับเปิดโลกอีกโลกหนึ่งนะว่าให้รู้ว่าเอ้ยคาเมนไรเดอร์เอาไซเดอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรเนี่ยมันอาจจะได้เห็นนะเพราะว่าตอนแรกตัวอย่างเนี่ยที่โอจาเนี่ยถือการ์ดเซอร์ไวเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดกันหรอกว่าโอจาเนี่ยมันจะมีร่างเซอร์ไวให้เราได้เห็นกันจริงๆซึ่งพอมาเปิดเผยครับว่าเฮ้ยโอจาเนี่ยแม่งมีร่างเซอร์ไวจริงๆว่ะและในร่างเนี่ยมันก็ดูไม่แย่ด้วยดูจากรูปทรงดีไซน์ครับร่างเซอร์ไวของโอจานะก็จะเพิ่มแถบสีทองเข้าไปทั้งส่วนของบริเวณหน้ากากและก็ส่วนของลำตัวครับถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันอ้วนมันบวมจังอันนี้ก็อยู่ที่สูตร actor คนใส่ฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมองดูรูปทรงดีไซน์ก็ไม่ได้แย่นะผมว่ามันดูสวยงามหน้าตาเนี่ยก็ยังดูทรงโอจาที่มันยังเท่อยู่ด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าอาวุธเนี่ยจะย้อมมาจากริวคีก็ตามทีครับคาเมนไรเดอร์ตัวที่2ครับที่ผมชื่นชอบในเรื่องก็คือคาเมนไรเดอร์เซนนั่นเองฮะผมบอกเลยว่าคาเมนไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยสร้างออกมาเนี่ยได้สวยพอสมควรเลยนะเรามาดูลักษณะดีไซน์ของไรเดอร์ตัวนี้กันดีกว่าครับดูฮะไรเดอร์ตัวนี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีฟ้าโทนมันดูดีนะแล้วก็รูปทรงดีไซน์เนี่ยดูไม่เกะกะเลอะเทอะมากเกินไปด้วยหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยดูสวยงามเลยครับและจุดเด่นของคาเมนไรเดอร์เซนน่ะที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบและฮือฮาก็คือการใช้พลังร่างสุดยอดของคาเมนไรเดอร์ตัวพระเอกตัวนั้นๆครับที่เราจะได้เห็นเขาโชว์โหดท่วงท่าการต่อสู้ของคาเมนไรเดอร์เซนเนี่ยมันเหมาะเข้ากับชุดตัวเซนเป็นอย่างดีเลยครับและคิดว่าน่าจะเป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งนะที่ทุกคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบมากในเรื่องของ Outsider และมาถึงตัวสุดท้ายครับที่ผมชื่นชอบใน Outsider นะก็คือ Kamen Rider กาเลนคิงฟอร์มครับซึ่งบอกกันเลยว่าแหม่ทำเอาเราเนี่ยสุขใจเป็นอย่างมากครับที่เราเนี่ยได้เห็นกาเลนเนี่ยมีร่างคิงฟอร์มเพราะว่าเราเนี่ยก็อยากจะรู้ไงว่าเฮ้ยถ้าเกิดกาเลนเนี่ยมีร่างคิงฟอร์มใน live action เนี่ยรูปร่างดีไซน์เนี่ยมันจะเหมือนกับ SIC ไหมก็ถือว่าก็คล้ายคลึงกันพอสมควรเลยฮะแต่ว่า เรามาเจาะดูฮะ ถึงแม้ว่าสีของคาเมนไรเดอร์กาเลนคิงฟอร์มนะ มันอาจจะดูเข้มกว่าคาเมนไรเดอร์เบดคิงฟอร์มในซีรีส์นะ แต่ว่าชุดเกราะเอยอะไรเอยเนี่ยมันก็เหมาะสมกับการเป็นร่างคิงฟอร์มครับ หลายคนเนี่ยอาจจะบอกเฮ้ยทำไมเกราะไหล่มันใหญ่จังมันไม่ดูเทอะทะไปหน่อยล่ะผมว่าได้คิงฟอร์มมันก็ต้องอย่างนี้นะ มันก็ต้องดูเหมือนกับว่ามันขั้นสุดยอดจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าตามตัวของคาเมนไรเดอร์กาเรนนี่ครับจะไม่มีร่องรอยอันเนียทั้ง 13 ตัวเหมือนกับคาเมนไรเดอร์เบดครับเพราะว่าเขานั้นใช้พลังของการ์ดคิงเข้ารามตัดเท่านั้นครับในการแปลงร่างนะ ผมว่ามันก็ยังดูสวยดูดีชุดเกราะเอยหน้าตาเอยเหมาะสมกับการเป็นกาเรนคิงฟอร์มนะและเราเนี่ยได้เห็นเขาโชว์แปลงร่างจ่าๆแบบนี้ ใช้ท่าไม้ตายผมว่าประทับใจแล้วก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับและนี่นะก็คือทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้ครับที่เราเนี่ยเอามาฝากกันนะ ทั้งพูดคร่าวๆครับว่าในตัวอย่าง Kamen Rider Alsader EP ที่ 7 นี้ฮะเขามีอะไรมาโชว์เราบ้าง Kamen Rider ตัวไหนตัวละครตัวไหนเนี่ยที่จะมาโผล่ใน EP ที่ 7 นี้บ้าง รวมไปถึงครับไรเดอร์ตัวใหม่ ที่โผล่มาใน EP ที่ 7 นี้ครับอย่าง Kamen Rider จีนเกเซอร์นี้ และพูดถึง top 3 ในดวงใจของผมด้วย ว่าในไรเดอร์หรือว่าร่างไรเดอร์ตัวใหม่ๆที่โผล่มาในเฉพาะในซีรีส์ Kamen Rider Alsader นี้ ในใจผมเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง top 3 เนี่ย ผมก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะ และทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ Kamen Rider Alsader ใน EP ที่ 7 นี้ก็เม้นลงมาได้ครับ แล้วก็ top 3 ไรเดอร์ Alsader ที่โผล่มาใหม่นะในเรื่องนี้มีตัวไหนบ้างในใจคุณก็อย่าลืมทำเม้นมาบอกเราได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับและถ้าเกิดคลิปนี้ครับมีอะไรผิดพลาดหรือว่าอยากเสริมตรงนู้นตรงนี้หรือว่าคาดคะเนวิเคราะห์ว่าเฮ้ย EP ที่ 7 เนี่ยพี่มันน่าจะแข่งเกมแล้วก็พาไปสู่การต่อสู้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็พิมพ์ลงมาได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับ และถ้าเกิดคุณชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ4offun ในการทำคลิปให้คุณดูต่อๆไปนั่นเองครับ แล้วก็ขอฝากครับ เสื้อหนังแมวกับหนังหมีครับก็ยังมีจำหน่ายเช่นเคยนะ หนังแมวครับ 300 บาท หนังหมี 400 บาทครับ ไปทักสอบถามได้ครับที่เพจ4offun ได้เช่นเคยครับ หรือว่าฝากช่อง YouTube ครับ ช่องน้องใหม่ฮะ ที่จะเป็นเรื่องราวโทคุเช่นกันครับ แต่อันนี้เนี่ยจะทำสรุปเรื่องราวโทคุแบบฉบับดูจริงจังดูง่าย ไม่เลอะเทอะครับ ก็ไปดูได้ครับที่ช่องมอสแจ๊สทีวีนะ จะมีเรื่องราวโทคุมาสรุปให้ได้รับชมทุกอาทิตย์นั่นเองครับ รวมไปถึงครับช่อง Movie Dog ครับ ช่องนี้จะเป็นการไลฟ์สดพูดคุยฮะเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆ คุณมอสคุณแจ๊สที่ไปเจอไปพบมาในแต่ละสัปดาห์ครับ เรื่องราวกันเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไป ก็ลองไปฟังดูได้ครับ แล้วก็มีระบบสมัครสมาชิกในช่องนั้นด้วยนะ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากสมัครสมาชิกในช่อง Movie Dog ก็ไปสมัครได้ครับ 50 บาทต่อเดือน แล้วก็จะได้เข้า Discord ของ Movie Dog ตัวนั้นนั่นเองครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ 50 คนเมื่อไหร่ เราเนี่ยจะให้คุณมอสเนี่ยไปถ่ายรูปตัวเอง โชว์ตูดหน้ากระจกนะ และก็เอามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชมกันไป เอ๊ะ หรือว่าคุณมอสมันเคยถ่ายไปแล้ววะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ย